ห้องเรียนชีวิต วันนี้เดินทางออกจากบ้านเวลา 12:30 น.นะครับ เพื่อไปร่วมประชุมกับท่านนิวัฒน์แก้วล้วน อดีตเลขาธิการสภาทนายความและ ท่านนิรันดรชัยศรีอดีตผู้อำนวยการสำนักคดีอาญา กรมสอบสวนคดีพิเศษ ภาพก็อาจจะสายๆหน่อยนะครับ เพราะตั้งกล้องไว้ข้างหน้า ตรงพวงมาลัยรถ ขับรถไปด้วย แต่ก็ safety นะครับ ไม่ได้ประมาทอะไร ขณะนี้เวลา 13:45 น.นะครับ ผมเดินทางจาก เส้นถนนศรีนครินทร์ จากเดอะมอลล์บางกะปิมุ่งหน้าสมุทรปราการครับ มาถึงซีคอนสแควร์สภาพการจราจรก็ พอสมควรครับ เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆ ไม่ถึงกับหยุดนิ่ง แต่ถ้าเรามองดู การก่อสร้างรถไฟฟ้าที่มีการ ปิดกั้นผิวการจราจรไปช่องทางเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่า ความคืบหน้าของการก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับ ก้าวหน้าไปถึง 70-80% แล้ว ก็ขอให้เสร็จเร็วๆครับ จะได้คืนพื้นผิวการจราจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนได้ ใช้ทางกันอย่างสะดวกยิ่งขึ้น ต้องชมรัฐบาลชุดนี้นะครับ เพราะไม่รู้เขาเอางบประมาณมาจากไหน ในการ หางบประมาณมาก่อสร้างรถไฟฟ้าและถนนทั่วประเทศ ถือว่าเป็นผลงานที่น่าจะประทับใจรัฐบาลชุดนี้ งบประมาณมาจากไหน ผมก็ไม่อยากจะทราบครับ ใครได้ สัมปทานในการก่อสร้างผมก็ไม่สนครับ เป็นพรรคพวกใครก็ช่าง แต่ถ้า สร้างเสร็จประชาชนสามารถที่จะใช้ประโยชน์และได้รับ ความสะดวกสบายในการ จราจรในกรุงเทพมหานคร น่าจะเป็นผลดีต่อไปในอนาคต หากเรามองดูซีคอนสแควร์นะครับ ประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยแทบจะบางตา นี่คือสภาพเศรษฐกิจที่รัฐบาลชุดนี้น่าจะประสบปัญหาในการแก้ไข อีกเรื่องหนึ่งครับ สภาพการจราจรของ กรุงเทพที่บอกว่า เป็นเมืองที่อยู่สุขสบายทำอะไรสบาย ไปไหนสบาย ท่านอย่าลืมนะครับว่า สภาพการจราจรในกรุงเทพนี้ ท่านต้อง คำนวณระยะเวลาในการเดินทางให้ดีนะครับ เพราะ ระยะทางไม่ถึง 5 กิโลท่านอาจจะใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมงก็ได้ ไม่เหมือนความสุขของบ้านนอกนะครับ ระยะทางไปทำงาน 30-40 กิโล ใช้ระยะเวลาเดินทางไม่ถึง 20 นาที ความสบายต่างกันครับ เสร็จจากการประชุมสำนักงานท่านนิวัฒน์แก้วล้วนเรียบร้อยแล้วครับ กำลังเดินทางกลับ สภาพการจราจรยังปกติอยู่ ส่วนข้างทาง ผู้ประกอบการค้าขายเริ่มจัดลงจัดร้าน แต่สภาพผู้คนที่เดินในท้องถนนก็ถือว่าน้อยครับ เศรษฐกิจประเทศไทยถ้าเป็นอย่างนี้อีกสัก 2-3 ปี เราจะอยู่กันอย่างไร หากประชาชนเกิดความหิว ความอดอยาก ความแร้นแค้น การค้าขายไม่เป็นไปตามที่ทุกคนต้องการ เศรษฐกิจตกต่ำลงเรื่อยๆ อีก 2-3 ปีเราจะอยู่กันอย่างไรครับ อยากได้ความเห็นจากทุกท่าน ฝากความเห็นใต้ลิงก์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ